มันต้องมีเนื้อก่อนใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวก็ไปหาดนตรีใส่
เดี๋ยวเด้อเอาเปิดได้ไหมเขาจะเว้าก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ผม
teaser teaser
กอง Channel มา
กีตาร์หวานด้วยแต่มัน มันเรื่องที่คิดว่า
กีตาร์หวานกีตาร์หวานเรคคอร์ดคือ
เออกีตาร์หวานเรคคอร์ด
คือ ตอนนี้มาฟังเพลงลุงนนท์เขาเรียกว่าไกด์เพลงของลุงนนท์
นักร้องดังก่อน แต่งเองเขียนเอง
เขียนเองเขียนเองมาเสนอโปรดิวเซอร์ผม ของกีตาร์หวานนะครับ
เออ
ฟังดู ถ้าถูกใจ เอฟ ซี แล้วผมจะทำเพลงให้ลุงนนท์ครับผมสัญญาเลย เชิญครับ
โชเฟอร์ผู้ให้
เจ้าผู้ผู้ให้
นี่คือชื่อชื่อเพลง
ครับผม
ตีดูดีดูดิน จำได้บ่นอคุณ บ่รอขับรถให้นั่ง เจ้านั้นอยู่ตอนหลัง ส่วนไอ้นั่งหลัง พวงมาลัย ขับรถรับส่ง ชมยงทุกที่พาไป เจ้าจำได้ไหม พาไปเที่ยวอันดามัน อายเป็นโชเฟอร์ ส่วนเธอนั้นเป็นเจ้านาย นั่งหลับสบาย อยู่ต้นท้ายรถเบนซ์คัน งาม คอยรับคอยส่ง อนุงอยู่ทุกมุงยาม เฝ้าคอยติดตามบริการคน ดี จำได้บ่ โชเฟอร์บ่รอคนเก่า แววตาเศร้าเศร้า แอบมองเจ้านุ่นน้องเรมา ไอายมาคราวนี้ ขอคนดี จงเมตตา ช่วยกรุณา เมตตาให้งานไอทำ จำได้บ่ โชเฟอร์บ่รอผู้ให้ หากยังจำได้ ช่วยรับอายทำงานอีกที สิขับรถให้ และบริการอย่างดี อายโชเฟอร์คนนี้ สิขับให้ฟรีบ่เอาค่าแรง จำได้บ่ โชเฟอร์บ่รอผู้ให้ หากยังจำได้ ช่วยรับอายทำงานอีกที สิขับรถให้ และบริการอย่างดี อายโชเฟอร์คนนี้ สิขับให้ฟรีบ่เอาค่าแรง <laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้ายอดไลค์
ทำนองดีไหม
มีคนเชียร์ ถึงหนึ่งหมื่นเดี๋ยวผมทำเพลงให้ลุงนนท์เลยนะครับ ย้ำ
สงสารเจ้าของค่ายใช่ไหม
ถ้ามีคนกดไลค์กดแชร์ได้ถึงหนึ่งหมื่นผมทำเพลงให้ลุงนนท์เลยครับสัญญาครับ
ชื่อเพลงคือโชเฟอร์ผู้ฮ้าย
ครับผมกดติดตามด้วยนะครับ
ถามว่าที่มาของเพลงลุงจะเล่าที่มาของเพลง
กดไลค์กดไลค์ด้วยนะที่มาก็เพลง
นะครับสมัยก่อนต้องบอกตรงๆว่าลุงนนท์เนี่ยเป็นพนักงานขับรถของบริษัท ขับรถไปถึง แถวแถวเอกมัยแถว พระโขนง ก็ไปมองเห็น ไอ้หนุ่มโชเฟอร์เนี่ยซึ่งมันเป็นพนักงานขับรถแต่ผู้บริหารเนี่ยเขาเป็น ผู้หญิงแต่ว่าสวยมาก
สวยมากด้วย
ในระหว่างรถติดไฟแดงเนี่ย
นนท์ คุยเรื่องลอยกระทง
เออเดี๋ยว <laughs> ในระหว่างรถติดไฟแดงเนี่ยปรากฏว่าไอ้หนุ่มคนนี้ไอ้คนขับรถเนี่ย มันมองกระจกมันมองแต่หน้าเจ้านายมันนึกออกไหมแป๊บเดียวก็มองแป๊บเดียวก็มองไอ้เราเลยมีความรู้สึกเดียวเอ้า ไอ้ห่า เออมันชอบมันชอบเจ้านาย พอมันชอบเจ้านายปุ๊บสามัญสำนึกส่วนหนึ่งเนี่ยมันสั่งให้ลุงนนท์บันทึกบันทึกบันทึก พอไปถึงที่จอดรถบันทึกเพลงเนี่ยได้เลยใช้เวลาไม่เกิน ว่ายังไงบ่เกินสิบห้านาทีเพลงนี่
โอ้เยี่ยมมากเลย
อืม
เยี่ยมมากเลย
ก็เลยตั้งชื่อว่าโชเฟอร์ผู้ฮ้าย
เพื่อผู้ให้
เนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
อ่า